สวัสดีครับผม วันนี้ทีมงานช้างให้ มา รับจ้าง ตัดต้นมะพร้าวที่โรงแรมครับ
ปล่อยนะครับถ้ามันถูกก็มันหักเลยถ้ามันถูก
30 ต้นครับ ก็ทางโรงแรม ให้รับเหมาไป ต้นละ500ครับ แล้วก็ ทางมะพร้าวลูกนะครับ ก็ เอาไปให้ช้างกินที่ปางครับนะครับ ขึ้นแล้วครับนี่ครับคนอัจฉริยะคนเหล็กของเราสองคนนี้ครับนี่ครับป๋าถมครับป๋าถมขึ้นแล้วครับ นี่อายุเกือบ50 ปีแล้วครับ46แล้วครับยังปีนสบายเลยครับผมยอมแพ้ครับนี่ครับคนนี้คนหนึ่งครับ บังโจครับบังโจครับ ดูครับโรยเชือกขึ้นไปครับ ครับโน่นต้นแรกครับบนช้างให้ครับควานพลายประเสริฐครับ แล้วก็ต้นที่สองก็ ก๊อตช้างให้ครับ บอกแล้วครับว่าถ้าเป็นงานสุจริตเราทำหมดครับ30 ต้นนี้ ทางมะพร้าวหลายรถนะครับหลายรถนะครับ อาหารช้างก็ไม่ต้องซื้อ เงินก็ได้ครับ ค่าใช้จ่ายหมุนเวียนในปางครับ นี่คือวิถีชีวิต ของพวกเราครับ ยึดมั่นในศรัทธาของตัวเองแล้วก็ สู้ครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างครับ ต้องอยู่ในความระมัดระวังครับประมาทไม่ได้ครับ วันนี้หยุดลากไม้ครับ หยุดลากไม้ ช้างอะไร
ออกหรือยังครับจากลงจาก
อะไร
ปางช้างนะ
นะครับ
คนชื่อยาออกหรือยัง
ยังครับอยู่ครับ
ยังเหรอ
พี่ตยาขับรถรับส่งแขกครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ก็ อยู่ครับ
ยังอยู่นั่นแหละ
ครับ
แกมา เที่ยวโรงแรมมั่ง
ครับ
เมื่อก่อนเขาเป็นช่างอยู่นี่เป็นคนสวนอยู่นี่
ครับไม่ขับรถรับแขกอยู่กับผมหลายปีแล้วครับ 2-3 ปี
หลายปีแล้ว 2-3 ปีแล้ว
ครับ ครับ
4 ปีแล้วแหละ
ครับ
แต่ออกจากนี่ก็ไปเข้านั่น
ครับ ช่วงเช้าก็ ไปดูช้างไปเปลี่ยนหลักช้างไปให้ช้างกินน้ำครับ แล้วก็ เนี่ยครับช่วงบ่ายๆ ก็ มีงานเข้ามาก็ทำครับ ไม้ยางพาราก็ ตอนนี้ หลายแปลงเยอะครับ ต้องแยก ช้างแยกทีมงานแล้วครับ ช่วงเช้าเน้นปากท้องช้างครับดูช้าง ช่วงบ่ายก็ทำงานครับ ช้างอยู่ใน สวน ในแปลงไม้ก็ได้กินหญ้าไปในตัวครับหญ้าไม่ต้องซื้อครับต้นสับปะรดก็ไม่ต้องซื้อครับ นี่คือการหมุนเวียนของทีมงานช้างให้ของผมครับของพวกเรา ฝนตกนะครับช่วงนี้ฝนตกหญ้าข้างถนนตามสวนเขียวชอุ่มเยอะแยะมากมายครับ ถ้ารู้จักหาครับทางมะพร้าวนี่ ตามโรงแรมนะครับ
เดี๋ยวว่า
ครับ
พอดีว่าให้เลยต้นคักสีฟังนู้นเลยครับว่าตัดได้ไหม
ตอนซักกันไป
ครับไม่ถึงมาไปดูก่อน
ได้ ได้
ซึ่งเดี๋ยวมาคุยกับ จากกูก็ไม่กิน
ได้ได้ได้เดี๋ยวให้น้องไปเลยพี่
ได้เนี่ยไปกับผมก็ได้แต่ว่ามีใคร
เดี๋ยวน้อง
ไปตอนนี้ได้ไหม
ไม่น้องมันขึ้น
ขึ้นตอนเช้าอยู่เลยนะ
ครับเดี๋ยวพี่ก็ขึ้นมาแล้วถึงเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะน้อง
ได้ครับ เดี๋ยวผมมาคนพาไปดูนะ
ครับครับครับ
เดี๋ยวให้ตรงนี้มาพาไปดู
ครับครับอยู่ติดโรงแรมเลยพี่
นี่ครับนี่เหรียญอยู่
อ๋อ
ติดต่อกันไม่ตันชีนะ เนี่ยครับเห็นยอดตัวนี้แต่ว่า
อ๋อ อ๋อเห็นยอดที่ว่าดอที่ชมพูไหม
ไม่ใช่เนี่ยมันทั้งหมดเลย
อ๋อยายตัดออกมาเลยใช่ไหม
ก็คือตัดถึง
ตัดขึงใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้ครับ เนี่ยครับนอกจากต้นมะพร้าวแล้วก็ ต้นไม้ที่ติดโรงแรมนะครับก็ บางทีก็อยากให้ตัดโดออกตัดยอดออกก็ ตีราคาตามความยากง่ายกันไปครับ ครับ เพราะมันเป็นงานที่เสี่ยงอันตรายนะครับเราต้องตัดออกเพราะว่าไม่งั้นคือเดี๋ยวลมพายุมา ก็พัดหัก ใส่หลังคาโรงแรมครับ เพราะฉะนั้นต้องตัดออกครับ นี่ครับ ได้เงินแล้วก็ได้หญ้าช้าง ไปในตัวครับ ปกติเนี่ยเราต้องซื้อหญ้าช้างรถหนึ่ง 2-3,000 บาทครับหรือไม่ก็ต้องไปเอามาจากพังงาครับเสียเวลาแต่นี่อยู่ข้างบ้านครับ อยู่ใกล้บ้านครับ มันขึ้นอยู่กับวิธีการจัดการนะครับ ว่า เราจะจัดการกับปากท้องช้างกับชีวิตควานช้างพวกเรายังไงครับ คือตอนนี้ใครมีประสบการณ์เยอะกว่ากันก็ได้เปรียบครับ ก็ได้เปรียบครับ ชีวิตพวกเรานะครับเติบโตมากับช้างครับอยู่กับบรรพบุรุษอยู่กับ คนเฒ่าคนแก่ สอนให้รู้จักเอาตัวรอดนะครับ สอนให้รู้จักเอาตัวรอด อยู่กับช้าง พาช้างให้รอดพาชีวิตให้รอดนะครับ การเอาชีวิตให้รอดก็ อยู่ในป่าอยู่กับช้างนะครับช้างก็ได้อิ่มคนก็ไม่อดแต่ไม่มีไฟฟ้าแรงสูง ไม่มีเทคโนโลยีเข้าไปก็วิธีจัดการยังไงครับ โบราณ มีไฟแช็กอยู่ อันหนึ่งก็เอาตัวรอดได้แล้วครับ หุงข้าว ใช้หิน3ก้อนนะครับแล้วก็ไม้ฟืน ก่อไฟข้าวสารไปนะครับ เข้าป่าไปนอนในป่ากันนะครับนี่ครับนี่คือความยากลำบากที่เราเอามาใช้ตอนนี้ครับ ครับ อาหารก็ไปหาในป่าครับยอดผักปลาเนื้อครับ เอาเฉพาะ ของจำเป็นคือข้าวสารแล้วก็ เครื่องปรุงแต่งกับข้าวนะครับแล้วก็ช้างครับ นี่ครับ นี่คือความได้เปรียบของทีมงานช้างให้ครับ ที่อื่น ไม่ทราบว่าจะ จัดการกันยังไงแต่ พวกเราก็ ขอเดินเคียงคู่ไปด้วยกันครับ ที่อื่นอาจจะ วิธีจัดการอาจจะซื้อหญ้าซื้อสับปะรดซื้อ หญ้าฮีปงฮีเปียอะไรตามแต่ครับแต่ของเราปลูกเองของเราก็สับปะรดก็ สวน ของคนเก่าคนแก่นะครับ ที่ รู้จักกันมานานบางทีก็ให้ไปบ้าง ขอค่าหญ้า ขอค่าปุ๋ยมั่ง1,000 2,000 10 ไร่อย่างเงี้ยครับ แล้วก็หน่วยงานที่อยู่ในสาย ของ พวกเรา ก็คอยดูแลอยู่ นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ต้องช่วยเหลือตัวเองไปก่อนครับไม่ใช่บอกแล้วว่าพวกเราไม่ได้งอมืองอตีน นั่งรอขอความช่วยเหลือจากคนอื่นครับคนเราต้องดิ้นให้สุดมือสุดตีนก่อนครับ ถึงจะ ขอความช่วยเหลือคนอื่นเขาได้ครับ เนี่ยครับลงมาแล้วครับเริ่มลงมาแล้วครับ สับกันเรื่อยๆครับสับกันเรื่อยๆรับมีดคมอย่างดีครับ ดึงออกไม่ได้บอลดึงออกมาเลยบอล ดึงไม่ออกเหรอ พวกรกกันดึงมาเลยออกไหมไม่ออกแข้งเลย ค่อยๆตัดหนังให้แกล้ง เนี่ยครับทางมะพร้าวก็ โยนใส่รถนะครับไปให้ช้างกินที่ปางครับ หรือตัวไหนที่อยู่ในป่าก็ คืนนี้ก็เอาออกมาอยู่ริมถนนแล้วก็โยนทางมะพร้าวให้กินก็ประหยัดหญ้าได้อีกคืนนึงครับหญ้าป่าก็ต้องประหยัดนะครับ ไม่ใช่ว่าผูกทิ้งผูกขว้างนะครับเพราะว่าโควิดไม่รู้ว่าจะหายเมื่อไหร่ครับทั้งโลกครับ ตอนนี้อเมริกา3 ล้านคนแล้วครับติดครับ นะครับ บ้านเราปกติก็จริงครับแต่ถ้าต่างประเทศยังติดอยู่ครับ จะปล่อยนักท่องเที่ยวมาได้ไงครับมาติดคนไทยครับเนี่ยครับ นี่คือวิถีชีวิตตอนนี้ครับความเป็นจริงครับ ทุกคนต้องอยู่กับความเป็นจริงครับ เนี่ยฝั่งนี้ครับทั้งต้นอันนี้ครับต้นละ500 บาทครับ ทางโรงแรม ให้พวกเรามาดูแลจัดการครับแล้วก็ทางมะพร้าวก็เอาไปให้ช้าง กินครับ โอเคครับไลฟ์สดให้ชมกันครับวิถีชีวิต ของทีมงานช้างให้ครับสวัสดีครับ